ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิป ที่ 15 นะครับ ก็ เมื่อวานนี้ครูบอกว่าครูจะ หาโจทย์ปัญหาหรมที่เป็นอีกแบบหนึ่งมาให้นะครับ ครูลองไปคิดดูแล้วนะ เดี๋ยว หาโจทย์ที่มันเป็นทีเดียวเลยดีกว่าทั้งหรมและครนนะครับ วันนี้ก็จะเรียนโจทย์ปัญหาครนไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเจาะลึกโจทย์ปัญหาแบบ แปลกๆนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย นะครับ ก็ เขียนวันที่เอาไว้นะครับ แล้วก็เขียนว่าแบบฝึกหัดทบทวนนะครับ แล้วก็ข้อ 1 2 3 4 5 นั่นเองนะครับผม คนที่ดูคลิปก็กดหยุดไปก่อนแล้วเขียนให้เรียบร้อยครับ แล้วค่อยกดเล่นใหม่ นะ ก็ เอาเป็นว่า สมมตินักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเตรียมตัวสำหรับข้อแรกเลย นะครับ ก็เตรียมตัวนะ เริ่มครับ หมดเวลานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็6บวก3ได้9ใส่9ไป5บวก7ได้12ใส่2ทด1ครับ2บวก3ได้5บวก1เป็น6ก็ตอบ629นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ2เตรียมตัวนะ เริ่มครับ หมดเวลาครับ ก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะ จริงๆถ้าคิดให้เร็ว ถ้าได้เรียนรู้ว่า52ลบ45มันจะเหลือ7เนี่ย มันก็ง่ายแล้วนะครับ ก็52ลบ45เหลือ7 500ลบ300เหลือ200ครับ ก็ตอบ207นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็กด ทำแบบเดิมครับ คือยืมมัน12 2ไปยืม5ครับ5เหลือ4 2กลายเป็น12ครับ12ลบ5ก็เหลือ7 4ลบ4ก็0ครับ5ลบ3ก็เหลือ2นั่นเอง ต่อไปข้อ3เริ่มครับ หมดเวลานะครับ อันนี้เวลาคูณนะครับ นักเรียนไม่ต้องเป็นต้องแยก เอา2ไปคูณก่อนแล้วค่อย1ไปคูณก็ได้ นักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่12ได้ครูคิดว่านะ ก็เอา12คูณ1ได้12ครับ ใส่2แล้วทด1 12คูณ0ได้0บวกอีก1ครับ ก็ใส่1ลงมา12คูณ3ได้36ก็ใส่36ครับ ก็เป็น3612นั่นเอง ก็ตอบ3612นะครับ ต่อไปข้อ4เตรียมตัวนะ เริ่มครับ เวลาครับก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ยพอเห็นอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ามันยากจริงๆแล้ววันนั้นครูบอกไปแล้วว่าถ้า เป็นเรื่องการหารที่ตัวหารมันมีเลข0ให้เราไปดูตัวตั้งด้วยครับถ้าตัวตั้งมีเลข0เหมือนกันเราก็ตัด0ออกไปเลย นะครับเวลาตัดก็ตัดทั้งสองฝั่งนะ ก็เอา0อันนี้ออกก็ต้องเอา0ที่ตัวหารออกด้วยนะครับก็จะกลายเป็น505หาร5ทีนี้ก็จะหารง่ายนะสูตรคูณแม่5นักเรียนท่องได้นะครับ ก็จะได้ตอบเท่าไหร่101นะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับก็เป็น20วินาทีเหมือนเดิม นะก็เตรียมตัวนะครับ เริ่มครับ หมดเวลานะครับก็ อันนี้ถ้านักเรียนรู้ว่า9บวก7มันจะได้16ก็จะไวมากครับ9บวก7ได้16 3บวก2ได้5ก็จะเหมือน5แล้วเมื่อกี้ได้16ใช่ไหมก็ทด1ไปเป็น66 66ลบ62เหลือ4 4คูณ3ได้12ครับก็แค่นี้เองเนาะ ก็ถ้าอยากให้ไวนะครับให้นักเรียนพยายามไปจำมาว่าไอ้9บวก7ได้เท่าไหร่9บวก8ได้เท่าไหร่9บวก6ได้เท่าไหร่9บวก5ลักษณะนี้ครับแล้วก็ตัวเลขอื่นด้วยเหมือนกัน ถ้านักเรียนจำได้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ มันก็จะไวมาก โอเคเดี๋ยวเราไปดู คลิปการสอนเรื่องโจทย์ปัญหาคอรนอนะครับ ก็ ครูดูแล้วแหละ โอเคคลิปนี้ใช้ได้นะครับก็เหมือนเดิมถ้าจะแสดงวิธีทำนะ แสดงวิธีทำก็ครูบอกแล้วว่าให้ไปเริ่มที่ เราเขียนเลยว่าเราจะหาอะไรนะครับ หาคอรนอก็เขียนว่าหาคอรนอหาหอรมอก็คือหาหอรมอ นะครับ ไอ้ส่วนประกอบอื่นๆมันก็คือส่วนมากก็จะเป็นพวกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์ถาม นั่นเอง นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนักเรียนทุกคนก็ได้เรียนรู้ว่าหรม.นั้นสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในโจทย์ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างไรบ้าง หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ว่าแล้วครน.ล่ะ สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างไรบ้าง ในคลิปนี้คุณครูอยากจะชวนนักเรียนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าครน.นั้นสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนพิจารณาโจทย์ปัญหาต่อไปนี้นะคะ โดยนักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันกับคุณครูค่ะ โจทย์มีอยู่ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีแผนปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนดังนี้ ปรับปรุงห้องเรียนทุกๆ 2 ปี ทาสีอาคารใหม่ทุกๆ 6 ปี และซ่อมบำรุงทางเดินเท้าทุกๆ 4 ปี โดยเริ่มดำเนินการตามแผนทุกรายการครั้งแรกในปีพ.ศ. 2560 โรงเรียนแห่งนี้จะดำเนินการตามแผนที่วางไว้ทุกรายการพร้อมกันเป็นครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ.ใดคะ นักเรียนจะหาคำตอบของข้อนี้ได้อย่างไร เรามาช่วยกันหาคำตอบของข้อนี้ไปพร้อมกันค่ะ จากโจทย์ปัญหานะคะ เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีการใด นักเรียนต้องทราบอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ เราต้องทราบสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามถามว่าอย่างไรบ้างคะ มีใครพอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ ใบบัวพอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ โรงเรียนแห่งนี้จะดำเนินการตามแผนที่วางไว้ทุกรายการพร้อมกันเป็นครั้งที่สองในปีพ.ศ.ใดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะใบบัว แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ โจทย์บอกอะไรเราอีกบ้างคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ขุนเชิญเลยค่ะ
สิ่งที่โจทย์บอกคือ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีแผนปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนดังนี้ ปรับปรุงห้องเรียนทุกๆ 2 ปี ทาอาคารสีใหม่ทุกๆ 6 ปี และซ่อมบำรุงทางเดินเท้าทุกๆ 4 ปี โดยเริ่มดำเนินการตามแผนทุกรายการครั้งแรกในปีพ.ศ. 2560 ครับ
เก่งมากเลยค่ะขุน เราจะหาว่าปีพ.ศ.ใดที่โรงเรียนจะปรับปรุงทุกรายการพร้อมกันเป็นครั้งที่ 2 ถัดจากครั้งแรกในปีพ.ศ.
2560 นักเรียนต้องรู้อะไรก่อนคะ เก่งมากเลยค่ะ เราต้องรู้จำนวนปีที่น้อยที่สุดที่โรงเรียนจะปรับปรุงทุกรายการพร้อมกันเป็นครั้งที่ 2 แล้วนำจำนวนปีที่ได้มาเทียบให้เป็นปีพ.ศ.ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในแต่ละรายการปรับปรุงในปีใดบ้างค่ะ เนื่องจากโรงเรียนมีแผนจะปรับปรุงห้องเรียนในทุกๆ 2 ปี แสดงว่าห้องเรียนนั้นจะปรับปรุงในปีที่เท่าไหร่บ้างคะ นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ แก้วตาพอจะบอกคุณครูและเพื่อนๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ โรงเรียนจะปรับปรุงห้องเรียนทุกๆ 2 ปี แสดงว่าห้องเรียนจะปรับปรุงในปีที่ 2 4 6 8 10 12 14 16 ไปเรื่อยๆในทุกๆ 2 ปีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะแก้วตา ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนปีที่แก้วตาบอกมานั้น เป็นจำนวนนับที่หารด้วยจำนวนใดลงตัวคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นจำนวนนับที่หารด้วย 2 ลงตัว นอกจากนี้โรงเรียนทาสีอาคารเรียนใหม่ทุกๆ 6 ปี แสดงว่าจะทาสีอาคารเรียนใหม่ในปีที่เท่าไหร่บ้างคะ มีใครพอจะตอบคุณครูได้บ้างไหมคะ ต้นกล้าเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ โรงเรียนจะทาสีอาคารใหม่ทุกๆ 6 ปี แสดงว่าจะทาสีอาคารใหม่ในปีที่ 6 12 18 24 และต่อไปเรื่อยๆในทุกๆ 6 ปีครับ
เก่งมากเลยค่ะต้นกล้า นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนปีเป็นจำนวนนับที่หารด้วย 6 ลงตัวใช่ไหมคะ และโรงเรียนมีแผนจะซ่อมบำรุงทางเดินเท้าทุกๆ 4 ปี แสดงว่าโรงเรียนจะซ่อมบำรุงทางเดินเท้าในปีที่เท่าไหร่บ้างคะ มีใครพอจะตอบคุณครูได้อีกบ้างไหมคะ ออมสินเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ โรงเรียนจะซ่อมบำรุงทางเดินเท้าทุกๆ 4 ปี แสดงว่าจะซ่อมบำรุงทางเดินเท้าในปีที่ 4 8 12 16 20 ไปเรื่อยๆ ทุกๆ 4 ปีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะออมสิน เราจะเห็นว่าจำนวนปีที่ออมสินตอบมานั้นเป็นจำนวนนับที่หารด้วย 4 ลงตัวค่ะ จากจำนวนปีของทุกรายการเราจะได้ว่าโรงเรียนจะปรับปรุงห้องเรียนในปีที่ 2 4 6 8 10 12 14 16 ไปเรื่อยๆในทุกๆ 2 ปี จะเห็นว่าจำนวนปีเป็นจำนวนนับที่หารด้วย 2 ลงตัวค่ะ โรงเรียนจะทาสีอาคารใหม่ในปีที่ 6 12 18 24 ไปเรื่อยๆในทุกๆ 6 ปี จะเห็นว่าจำนวนปีเป็นจำนวนนับที่หารด้วย 6 ลงตัวค่ะ และโรงเรียนซ่อมบำรุงทางเดินเท้าในปีที่ 4 8 12 16 20 ไปเรื่อยๆในทุกๆ 4 ปีค่ะ จะเห็นว่าจำนวนปีเป็นจำนวนนับที่หารด้วย 4 ลงตัวค่ะ จากทั้ง 3 รายการ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่ามีจำนวนปีใดบ้างคะที่จะทำการปรับปรุงพร้อมกันทุกรายการค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ในปีที่ 12 โรงเรียนจะมีการปรับปรุงพร้อมกันทั้ง 3 รายการ นอกจากนี้นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า 12 มีความสัมพันธ์กันอย่างไรกับ 2 6 และ 4 บ้างคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ใบบัวพอจะบอกคุณครูและเพื่อนๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ 12 เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 2 6 และ 4 ได้ลงตัวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เราจะได้ว่า 12 เป็นครณของ 2 6 และ 4 มาถึงตรงนี้นักเรียนจะหาคำตอบของข้อนี้ได้แล้วหรือยังคะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอีก 12 ปี โรงเรียนจะปรับปรุงทุกรายการพร้อมกันเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งจะตรงกับปีพ.ศ.ใดคิดได้อย่างไรคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ขุนเชิญเลยค่ะ
คิดได้โดยนับต่อจากปี พ.ศ. 2560 ไปอีก 12 ปีครับ
เก่งมากเลยค่ะขุน แบบนี้นักเรียนพอจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ งั้นนักเรียนตอบคำตอบพร้อมกับคุณครูเลยไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าโรงเรียนจะดำเนินการตามแผนที่วางไว้ทุกรายการ พร้อมกันเป็นครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2572 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้คำตอบตรงกับคุณครูใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว นักเรียนจะตรวจสอบคำตอบได้อย่างไรคะ ว่าพ.ศ. 2572 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ออมสินเชิญค่ะ
โรงเรียนปรับปรุงทุกรายการครั้งแรกและครั้งที่สองห่างกัน 12 ปี จะต้องหาว่า 12 เป็นครณของ 2 6 และ 4 จริงหรือไม่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะออมสิน ในที่นี้นะคะ คุณครูจะหาครณของ 2 6 และ 4 โดยการหารค่ะ มีจำนวนนับใดบ้างคะที่หาร 2 6 และ 4 ลงตัวค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูนำ2หาร 2 6 และ 4 ได้ผลหารเท่ากับ 1 3 และ 2 เราจะเห็นว่า 1 3 และ 2 ไม่มีตัวหารร่วมนอกจาก 1 จึงเป็นการสิ้นสุดการหาร ดังนั้นครณ.ของ 2 6 และ 4 คือ 2 คูณ 1 คูณ 3 คูณ 2 เท่ากับ 12 ดังนั้น พ.ศ. 2572 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เริ่มสนุกกับการนำครณ.ไปใช้แก้ปัญหาในโจทย์ปัญหาสถานการณ์ต่างๆแล้วใช่ไหมคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจของนักเรียน คุณครูว่าเราลองมาทำโจทย์ปัญหาอีกสักข้อหนึ่งค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ปัญหาพร้อมกันกับคุณครูนะคะ โดยโจทย์ปัญหามีอยู่ว่า แก้มซื้อดอกกุหลาบราคาดอกละ 8 บาท นุชซื้อดอกลิลลี่ราคาดอกละ 25 บาท และพึ่งซื้อดอกทานตะวันราคาดอกละ 16 บาท ถ้าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากัน จะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละกี่บาท และจะได้ดอกไม้คนละกี่ดอกคะ โดยตรงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะพักคลิปนี้ไว้สักครู่หนึ่ง ลองแสดงวิธีหาคำตอบด้วยตัวเองก่อน เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าคำตอบที่นักเรียนได้จะตรงกับคำตอบของคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลองหาคำตอบดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ หรืออาจจะมีนักเรียนบางคนที่อาจจะยังหาคำตอบของข้อนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบของข้อนี้ไปพร้อมกันค่ะ จากโจทย์สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ใบบัวเชิญเลยค่ะ
สิ่งที่โจทย์ถามคือ ถ้าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากัน จะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละกี่บาท และได้ดอกไม้คนละกี่ดอกค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ มีใครพอจะบอกคุณครูและเพื่อนๆได้บ้างไหมคะ ต้นกล้าเชิญเลยค่ะ
สิ่งที่โจทย์บอกคือ แก้มซื้อดอกกุหลาบราคาดอกละ 8 บาท นุชซื้อดอกลิลลี่ราคาดอกละ 25 บาท และผึ้งซื้อดอกทานตะวันราคาดอกละ 16 บาทครับ
เก่งมากเลยค่ะ ต้นกล้า จากสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก เราต้องหาจำนวนเงินที่น้อยที่สุดที่แต่ละคนจ่ายเท่ากัน นั่นหมายความว่าเราต้องหาจำนวนเงินที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 8 25 และ 16 ได้ลงตัว เราจะหาจำนวนเงินที่น้อยที่สุดได้โดยวิธีการใดคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ แก้วตาพอจะช่วยบอกคุณครูและเพื่อนๆได้ไหมคะ
หาจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 8 25 และ 16 ลงตัว โดยการหาครนของ 8 25 และ 16 ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะแก้วตา ตรงนี้นะคะนักเรียนอาจจะพักคลิปไว้สักครู่หนึ่งลองหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนเมื่อได้คำตอบแล้วนักเรียนมาดูกันค่ะว่าคำตอบที่นักเรียนได้ตรงกับคำตอบของคุณครูไหมค่ะลองหาคำตอบกันดูค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะในที่นี้นะคะเราจะหาจำนวนเงินที่น้อยที่สุดที่แต่ละคนจ่ายเท่ากันโดยการหาครนของ8 25 และ 16 คุณครูจะหาครนของ 8 25 และ 16 โดยการหารมีจำนวนนับใดบ้างคะที่หาร 8 25 และ 16 ลงตัวคะ ใช่แล้วค่ะจำนวนนับที่หาร 8 25 และ 16 ลงตัวมีเพียง 1 เท่านั้นเมื่อเราสังเกตจะพบจำนวนนับ 2 จำนวนได้แก่ 8 และ 16 ที่สามารถหาตัวหารร่วมได้ตัวหารร่วมของ 8 และ 16 คือจำนวนใดคะมีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ
8 ครับ
เก่งมากค่ะขุน คุณครูดำเนินการหาครนของ 8 25 และ 16 ต่อโดยการนำ 8 หาร 8 25 และ 16 โดยให้คงจำนวนที่หารไม่ลงตัวไว้จะได้ผลหารเท่ากับ 1 25 และ 2 ค่ะเราจะพบว่า 1 25 และ 2 นั้นไม่มีตัวหารร่วมของจำนวนนับ 2 จำนวนใดและมีเพียง 1 เท่านั้นที่หาร 1 25 และ 2 ลงตัวเราจะได้ว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 8 25 และ 16 ลงตัวคือ 8 คูณ 1 คูณ 25 คูณ 2 เท่ากับ 400 ดังนั้นครนของ 8 25 และ 16 คือ 400 เป็นยังไงคะ นักเรียนได้คำตอบตรงกับคุณครูใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่าแต่ละคนจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละ 400 บาท เป็นไงบ้างคะ ข้อนี้เราหาคำตอบเสร็จกันแล้วหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ ยังเหลือคำถามอยู่อีกว่าแล้วแต่ละคนจะได้ดอกไม้คนละกี่ดอก ในคำถามนี้นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ขุนเชิญค่ะ
นำจำนวนเงินที่ต้องจ่ายหารด้วยราคาดอกไม้แต่ละดอกครับ
เก่งมากเลยค่ะขุน เราจะหาจำนวนดอกไม้ได้โดยการนำจำนวนเงินที่ต้องจ่ายหารด้วยราคาดอกไม้แต่ละดอกค่ะ เราจะได้ว่าแก้มซื้อดอกกุหลาบได้ดอกไม้ 400 หารด้วย 8 เท่ากับ 50 ดอก นุชซื้อดอกลิลลี่ได้ดอกไม้ 400 หารด้วย 25 เท่ากับ 16 ดอก พึ่งซื้อดอกทานตะวันได้ดอกไม้ 400 หารด้วย 16 เท่ากับ 25 ดอก เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาสรุปคำตอบของข้อนี้พร้อมกันค่ะ เราจะได้ว่าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้ 400 บาท แก้มซื้อดอกกุหลาบได้ 50 ดอก นุชซื้อดอกลิลลี่ได้ 16 ดอก และพึ่งซื้อดอกทานตะวันได้ 25 ดอก เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้คำตอบเหมือนกับคุณครูใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ จากตัวอย่างในข้างต้น คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจเกี่ยวกับการนำครน.ไปใช้แก้ปัญหาในโจทย์ปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกเพิ่มเติมเพื่อฝึกฝนความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่ม 1 หน้า 41 โดยนักเรียนสามารถดาวน์โหลดไฟล์เฉลยที่แนบมาพร้อมกับคลิปนี้ได้เลยค่ะ จากตัวอย่างที่ได้เห็นในข้างต้น เราจะพบว่าลักษณะของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับครน.จะเป็นไปในรูปแบบของการหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วยจำนวนนับในโจทย์นั้นลงตัวค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหา นักเรียนต้องทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ